สวัสดีครับ มาซื้อมะม่วงครับ ขายอ่ายังไงครับมะม่วง ขายยังไงครับมะม่วง โลเท่าไหร่ครับ อะ ซื้อมะม่วงหน่อยครับ ขายไหมครับ สรุปจะขายไหมมะม่วง ฮะ งงทำไมอ่ะ มาซื้อมะม่วง เอามะม่วงกับ ขนมหน่อย เท่าไหร่ ขายไหม เอารีบไปไหน มาซื้อมะม่วง รีบไปไหน พิกัดจอมบึงครับวันนี้ลิงมาเฝ้าร้านให้คุณยายครับ ว่าจะซื้อมะม่วงสักหน่อย แอบปีนขึ้นไปข้างบนแล้วครับ สงสัยไม่ได้กินแล้ว ยังจะมาอ้าปากใส่อีก ลงมา เร็วๆมาขายมะม่วงให้หน่อยจะมาซื้อมะม่วงเนี่ย เร็วๆ ลงมาสิ
เอา
ไปแล้ว
พี่รอเปิด
<laughs>